ว้า ตึกได้ตัวบักใหญ่ อันนี้ปลาอีหยังพ่อเนี่ย ฮะ ปลาอีสบบ่ ปลาเธอ ปุ๊กปุ๊ก
เดี๋ยวล้างให้
แต่ว่ามันใกล้ๆ นะ
เดี๋ยวล้างก่อน
มันจะตก มันลื่นจริงๆ มันตกขี้ตม ลุกขึ้นมาแล้วเร็ว
หนูไม่ได้ตั้งใจ หนูไม่ได้ตั้งใจ
แต่เอามาใกล้ๆ ปลาหยังก่อ ปลากระโห้บ่ ปลาอีสบบ่
แต่ก่อนเคยเลี้ยงปลากระโห้
ให้เปิดมัน เปิดมัน
ปลาอะไรอะ
ปลาอีสบ
อ่ะ
โอ้ แปลว่ามันต้องเผามา 3 วันแล้วนะนี่
ไหนจกมันขึ้นมาแบบใกล้ๆ
บ่มีแนวใส่บ่
บ่ต้อง ดูมันไม่ซื้อ โอ้ บ่ต้องเอาออกมา
โอ้ย
เข้าปาก
ส่ำนี้ล่ะ
ส่ำนี้ล่ะ
กลัว
เอาไว้ลองฟัง ออด งม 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 งมเลย หักเด้อครับ โอ้ ใส่โซ่ โซ่กันดูโอ๊ต ใส่ ใส่โซ่ โซ่ โอ้ย ขอนไม้ติ โอ้ ได้อุ้มแหเลยตัวนี้
แม่งบาดนี่ เต็มแหเลย โอ๊ต โอ๊ต อุ้มขึ้น อุ้มขึ้น <laughs> โอ้ ปลาขาวใหญ่ครับ ปลาขาวใหญ่ โอ้ พวนน่ะ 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 แบกปลาขาวไปแล้วพุ้น ไปน้องโอ๊ค อุ้มปลาขึ้น ปลาใหญ่ อุ้มขึ้น โอ้ อุ้มงามๆ อุ้มงามๆ หันขึ้น โอ้ ปลาหยังเพิ่นว่า บ่รู้ ปลาตะเพียนบ่ ปลานวลจันทร์บ่ ปลาโธ่